คราวนี้อันสุดท้ายจะไม่ให้เป็นอุปกรณ์แล้วจะจะบอกเป็นชื่อละครหรือชื่อหนังอะไรเงี้ยเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้จำลองเป็นโปสเตอร์ ให้มันเป็นเรื่องราวของละครหรือหนัง
แพ้แพ้แพ้ กลุ่มนี้เขาห้ามใช้เสียง
นี่ใช้กำลังนี่ใช้สมอง
คือแล้วจะเลิกเชื่อ
ไอ้นี่มากอะแบบเที่ยวผ่านมากเที่ยวผ่านมากอ่ะ
เออ
โปสเตอร์ไหมครับ
โปสเตอร์
โปสเตอร์
ของละครเรื่องแรกของเราน่าตื่นเต้นมากค่ะเรื่องเรื่อง
เรื่อง
บ้านทรายทอง
หนึ่ง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
สอง
พจมานพจมาน
สาม
เป็นใครเลยเนี่ยพี่มันมีใครบ้าง
สี่ ห้า
เป็นพ่อ
หกเจ็ดแปดเก้าโอเคค่ะขอดูกลุ่มนี้ก่อนค่ะไปค่ะ สมมติว่า
สมมติเคลื่อนที่ได้แค่สิบวิไปค่ะหนึ่งสองสาม
ชายน้อยทำไมทำอย่างนี้เนี่ยฮะนี่เป็นตัวอะไรพ่อผมไม่สนหรอกอย่าแกล้งลูกไอ้นั่นใครอย่าแกล้งน้องผม
ไม่
หมาผมเลี้ยงไว้นี่ทำไมไม่บอกพ่อก่อน
ไม่ไปลงไม่แน่ฟ้า
ไม่เคยดูผู้ชายไม่ดูเมโลดราม่า
เรื่องอะไรดู
โอเค
ไม่ดู เฟลแพ้แพ้
คือมันไม่มีตัวอะไรแล้วให้เป็นกระถางต้นไม้ไม่เชื่อ
ดู ต้องดูอันนี้ดูอันนี้
หนึ่งสองสาม
มาเหรอ
ออกไป ออกไป
เป็นที่เป็นไร
ไม่ ต้องลงไป
บ้านหรือศาลพระภูมิ เล็กขนาดนี้
บ้านใจเรา บ้านหมาตะกี้
ไม่มีอะไรดีคิว
มีอะไร
เป็นโลโก้เขาเป็นโลโก้ละคร
ก็แบบ
เออ
แล้วหมาไม่ต้องออกไปด้วยนะ
คนเริ่ม อ่ะคราวนี้เราจะไม่มีกลุ่มเราจะทำด้วยกัน โอเค
เพื่อความสมัครสมานสามัคคี
เราจะให้ให้ทั้งหมดเป็น เรื่องโปสเตอร์ของเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะไปค่ะ
สิบเก้า แปด
นี่ประมาณนี้
เจ็ด
ไม่ไม่
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ
นี่นี่อะไร
ดัมเบิลดอร์
นี่อะไร
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เดี๋ยวนะเป็นหมาของแฮกิต้องมีหมาทุกเรื่องเหรอนี่อะไร
ไม่ไม่ประเด็นคือ คือเป็นภาพนิ่งเอ็นี่เคลื่อนไหวคนเดียว
แม่แม่ให้มันเคลื่อนไหวได้ไง ต้นไม้
ดัมเบิลดอร์
เดี๋ยวต้องให้ปูนพูดแล้วปูนขยับขยับรักมานานปูนเป็นอะไรลูก
ปูนเป็นอะไรปูนเป็นอะไร
ลงสมองแฮร์รี่
งู อ่ะแม็กเป็นไรลูก
ผมเป็นไอ้ลูกกลมๆอ่ะครู
อ๋อ ลูก
ลูกสนิทลูกสนิท เป็นงู อะไรอะงูเป็นงู
เป็นแฝดครับคู่แฝด
แปดครับแปด
เออ
เป็นจอร์จเป็นจอร์จ
มานี่ค่ะ
นี่ โอ้ยแล้วครูแฮร์รี่พอตเตอร์
เป็นอะไร
พ่อแฮร์รี่ชื่ออะไร
เป็นพ่อแฮร์รี่ เป็นใครนะ
มา มาก่อนนะกาว
อ๋อมันกนกาว เป็นหลอดบอลมอ
เออเออไปเป็นเออต้องเป็นวอลมอ ให้เมย์เมย์ต้องเป็นหลอกวอลมอดิ
เป็นหมาแฮร์รี่
ต้นไม้ใหญ่ๆอะ
โอเคโอเค
โอเคต่อไปเพลง
พอแล้วเนาะคุยแล้วเนาะ
พอแล้วเนาะเดี๋ยวจะไม่มีเสียงพอแล้ว
เอาไปเล่นกันเองดีกว่า
คือพวกคือพวกแกแบบ
เครียดกันใช่ไหมลูก
วอนมากเลย
ไม่ต้องเครียดแล้ววันนี้
ผมไม่รู้หรอกว่าจิตใจผมข่มขืนแค่ไหน
ของคือ
พี่ว่าเรื่องนี้ เรื่องนี้ต้องมียัง
โอเคเด็กๆไม่ต้องเครียดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผ่านมาพูดได้ใจจริงคือรู้สึกว่าดีมาก
มันดีมันดี
มันดีเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนก็เห็นของเพื่อนเพื่อนก็รู้สึกใช่ปะ
ต้องขอบคุณคุณครูครูครูทัศน์อื่นคลาสอื่นด้วยที่แบบเฮ้ยช่วยกัน
ช่วยกันแบบว่า บิวขึ้นมาบิวกันขึ้นมากับซ้อมใหญ่ดีขึ้นมากนะกับซ้อมใหญ่ขึ้นมาแค่ทำแบบนี้ค่ะเอาความต้องการของเราไปอยู่บนเวที
อืม
keyword ทุกอย่างได้เลยพร้อมหมดทั้งหมดแล้วให้รู้สึกว่า เฮ้ยอยากเล่นให้พวกนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากขึ้นไปเล่นบนเวทีไม่ได้ขึ้นไปแบบทำอะไรขึ้นไปเล่น
อย่างไรพี่ปะ
อยากไหมอยากไหมอยากเล่นยังอยากเล่นยัง อยากเล่นยัง อยากขึ้นไปเล่นบนเวทียังอยากค่ะ
ครับ
อืม
โอเค
เกม คือเป็นสิ่งที่ entertain พวกเราได้ตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแกออกไปกับไปเล่นกับครูไม่ได้ไม่ได้ไม่
ขอเกมสุดท้ายก่อนนอนแล้วกัน
ไม่เอาลูกแก้ว
ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้
เป็นห่วงแม็กใช่ไหม
เปล่าแม่บอกบอกตัวเอง เป็นห่วงตัวเอง แกออกไม่ได้ออกไม่ได้
ไม่ดีไม่ดี
โอเคโอเคเราเล่นเราเล่น
ไม่ออก
โอเคมีใครมีใครอยากถามอะไรไหมลูก
เล่นซอมบี้ได้ไหมคะ
อะไรนะจัก
อะไรคือซอมบี้
แกเล่นกันเองไหมล่ะคะ
เออเดี๋ยวไปเล่นกันเองเดี๋ยวไปเล่นกันเอง
ซอมบี้